ช่วง Tips Around the World
โอ้พี่แมวแมวถ้าซื้อผ้ามาเยอะขนาดนี้ขอถามนิดนึงได้ไหม
ได้จ้ะถามเยอะๆก็ได้นะไม่ว่ากัน
<laughs> โอเค คือพอดีว่าคุณพ่อมิวอ่ะเขามีปัญหาโดยเฉพาะช่วงเนี้ยแบบอากาศร้อนแล้วก็แบบรู้สึกอบอ้าว
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบชุดชั้นในพวกข้างในของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาไงเขาก็มาบ่นกับมิวมิวก็เลยเออแล้วจะทำยังไงดีจะเลือกเสื้อผ้าแบบข้างในของผู้ชายยังไงดี
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีนวัตกรรมในเรื่องของเนื้อผ้านะลองจับผ้าดูสิ
อืม เออนี่
อย่างตอนนี้ผ้ามันก็นิ่มขึ้น
ยืดด้วย
เห็นยืดขนาดนี้นะมันเป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องบอกว่าเวลาซักเนี่ยไม่ยืดไม่หดแล้วก็ไม่ย้วยด้วยสามารถซักได้เป็นร้อยครั้งเลยทีเดียวตอนนี้อากาศร้อนฝนก็ตกเนื้อผ้าแบบนี้เนี่ยช่วยระบายความชื้นได้ดีด้วย
อืม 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 อ่าทีหลังจะได้ไปแนะนำคุณพ่อได้ถูกว่าต้องเลือกคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น